ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ที่โรงครัววัดบ้านเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ตี 5 44 นาทีนะครับ วันที่ 14 มิถุนายน 2568 นะครับ นี่ มาที่โรงครัวเหมือนเดิมนะครับ มาที่แผนกของหวานก่อนนะครับนี่ วันนี้ได้มะม่วงนะครับนี่ มะม่วงพันธุ์พิเศษนะครับ และก็กล้วย และก็เงาะนะครับนี่ เงาะนี่สงสัยมาแต่จันทบุรีนะครับ พระอาจารย์มหาวงเดือน กตปุญโญนะครับ เดินทางไปจันทบุรีก็เลยนำเอาเงาะมาถวายที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่ สงสัยไปรับญาติพี่น้องนะครับ เด้อนะครับ มาร่วมงาน ห่วย พระเจ้าเดินทางมาเองบ่ฮึ บ่ <laughs> ข้อมูลก็ไม่รู้จะถามใครนะครับ เด้อนะ